อีกที
สบายดี มินตาสาวลูกติดจ้า
สวัสดีครับพ่อใหญ่สำริดครับผม
มื้อนี้เรามาเฮ็ดหยัง
อ่ามา
มาเสียหญ้าบ้านบ่
เอ่อวางโครงการนะครับวางแผนมื้อนี้
อืม
แผนงาน
มาเสียหญ้าบ้าน
งานเพ่งงานเพ่งอ่าเฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นไปนะครับ จะมาเอางานส่วนตัวของเจ้าของก่อน
อืม
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
หญ้า
หญ้าหก
อันนั้นก็มีสังกะสี อันนี้มีกระเบื้อง
แม่นมีกระเบื้องอาจจะเฮ็ดวางแผนการไว้ครับรอฝนตกคงจะบ่ไหว
ฝนบ่เซาดอก
นะครับ รอฝนอ่าเช้า
เนาะ
ตกซุมื้อ มื้อนี้ก็ตกนะครับเมื่อคืนก็ตกยังเห็นบ่
เปียกอยู่
พี่น้องเบิ่งไอ้ถนนยังเปียกๆอยู่
อืม
นะครับ
พี่น้องถ้าว่าย้านบ่มีหยังกิน
อ่า
บ้านของเรามีผักบุ้งพร้อม
ผักบุ้ง
<laughs> เด้ ผักบุ้งมัน ผักบุ้งออกเองเนาะ
อ่าผักบุ้งธรรมชาติผักบุ้งที่มากับอ่ารถดินนะครับรถดินที่เอามาถมนะครับ
แม่น แม่น แม่นแล้ว
หกนะครับเบิ่งข้างหลังเฮาเนี่ยโอ้กระรอกมันเกิดเก่งแต่ใต้สายไฟต้มดำ
อืม
ปาดตัว
อืม
นี่นะครับหกมื้อนี้ผมจะเคลียร์เคลียร์พื้นที่ให้มันอ่า ให้มันสะอาดนะครับจะมีมีแนวเฮ็ดหลายอย่างนะครับเฮ็ดเบิดมื้อบ่เบิดดอกเฮ็ดเบิดมื้อบ่แล้ว
อันนี้ก็ มีไม้ ไม้พร้อมเนาะ
อันนี้ไม้นี่ก็ถ้ามาตัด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 ได้ไปเฮ็ดฟืนได้
อืม
ถ้าไปเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังคงจะบ่เหมาะเพราะว่ามันดอกแล้วมันมันแห้ง
แม่น แม่นช่วงนี้ว้าวุ่นเลยบัดนี้
โอ้ย
<laughs>
ว่าวุ่นก็ยังคะแล้วแต่มันสิว่าวุ่น
<laughs>
<laughs> ว่าวุ่นมันบ่ได้มาซื้อข้าวให้เฮากิน
แม่น
<laughs> เป็นวลีที่กำลังฮิตก็บ่จักแม่นหยังนะครับอ่าคนเฮาซุมื้อนี้อ่า
แม่นแล้ว
อ่าเรื่องเรื่องดีเรื่องดีบ่ใครอ่อนช้อนนะครับคนที่ทำดีๆไม่ค่อยสนใจ
เขามักแต่เรื่องบ่ดี
แต่คนเรื่องร้ายๆนี่ติดตามกันนักกันหนานะครับ เอาใส่คำเว้าแบบอันนี้จักแน่แน่จักหน่อยนะครับก็คือมันมันเป็นเรื่องจริง
มันก็เรื่องจริงนี่ไง
นะครับเรื่องที่ไม่ดีโอ
เว้ามันก็บ่ได้ผิดหยังเนาะ
้ยนะครับ คือจังเฮาถ่ายคลิปอ่า อ่านำเสนอเรื่องดีๆก็
อืม
เดิมๆเหมือนเดิมๆก็ดีเหมือนเดิม
เดิมๆ มื้อหน้าเรา มื้อหน้ามินตาจะเป็นนางร้าย พ่อ พ่อใหญ่จะเป็นพ่อ พ่อมารบ่ โอเคเนาะ
<laughs> ก็เรื่องดีๆเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเรื่องบ่ดีเรื่องมีเรื่องดราม่าขึ้นมาล่ะโอ้ย
แม่น
ม่วนนะครับผมก็ขออภัยที่ <laughs> เฮาบ่ได้มีเรื่องเฮ็ดให้ม่วนเนาะ <laughs> เฮามีแต่เรื่องดีๆ
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เรา เราจะ มาเป็นอันดราม่านางมารร้าย พ่อมารร้ายจั่งซี้
<laughs> เอาแล้วมีนตาตัวพ่อใหญ่แล้วไปอาดลาดเปิดอาดลาดแล้ว
อืม
เปิดก็ประมาณอย่างนั้นก็โอ้เอ้ย
อืม
คอมเมนต์รู้สึกว่าคอมเมนต์คงจะมานะครับตอนนั้นคอมเมนต์ก็ว่า
แม่นมา
ข่อยว่าแล้วข่อยเบิ่งอยู่ว่าซั่นเด้เอาเอาเป็นกำลังใจนะ
มาอีหลี อืมแยกทางกันว่าซั้น
นั่นจังซั่นนี่คือจะมา
แยกทางกันเนาะ
แม่น
<laughs>
ก็ อ่ะคงคงจะบ่เปลี่ยนนะเฮาเฮาเอาเรื่องจริงดีกว่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับอ่าโครงการนะครับ โครงการผมจะแยกกบนะครับ
อืม
แยกกบให้มันเป็นบ่อ บ่อตัวผู้กับบ่อตัวเมีย
ได้ขายกบแล้วแหละพี่น้อง
สิได้ขายกบกินนั่นแหละ
แม่นบ่มีเงินใช้แล้วเดะ
ฮะ
สิไปต่อบัตรก็บ่มีแล้วเดะ <laughs> ได้ขายกบแล้ว
เงินที่มีอยู่แต่ว่ามันบ่ทันมื้อไปต่อบัตร
แม่นบ่
แม่น มีผู้ใดให้หยิบให้ยืมยืมก่อนนะครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
ต้องได้ตัวช่วย
ตัวช่วย
ขายกบ
ขายกบ <laughs> เจ้าสิขายตัวจักบาท
<laughs> บ่รู้แหล้วบ่เคยขายนะพี่น้อง
บ่บ่ขายดอกเอาไว้แต่กิน
ขาย
ตั้งตั้งใจเลี้ยงไว้แต่กินขายแล้วมันก็เบิด
ขายได้หน่อยหนึ่งบ่แม่นว่าขายเบิดเดะ
โอ้ยแล้วผู้ใดสิมาซื้อ
มีคนมาซื้อ
มีคนมาซื้ออยู่บ่ครับพี่น้อง
มี
แต่ว่าเอาไปนั่งตลาดกับผมก็ว่าบ่บ่บ่อึดดอกคนที่ซื้อเนาะ
อ๋อเขาบ่โอ้ยบ่นั่งหรอกตลาดนะ
เนาะก็เอาไปนั่งตลาดตัวจับไปจักอ่าห้าสิบตัวจังซี้เอาไปขาย
โอ้ยห้าสิบตัวมันก็สิหมดแล้วตั่ว
กันนะกันยังว่ามันสิเบิดก็จังว่าบ่ขายนั่นแหละ
นั่นแหละเห็นเห็นมีเขาคอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากกินปิ้งกบ
เออคันคันน่ะก็แบ่งให้เนาะ
ขายบ่อย่าซื้อให้เด้ว่าซั้น
แบ่งให้ไปอยู่ไปกิน
อ่า
นะแบ่งแบ่งแบ่งปันพี่ปันน้องดีกว่าซื้อกว่าขายนะครับพี่น้องผมว่า
อืม อืม
อ่าเอาไปพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้มันก็ยังอ่ามีความหมายอยู่นะครับ
ดีแล้ว
อ่าการที่เราให้ให้เนี่ยคือให้ใจให้อิหยังอย่างเสียมันจะมีคุณค่าดีกว่าเฮาอ่าแลกก็คือเป็นการแลกเป็นการซื้อขายอันนั้นคือมันมันมันจะเบิดไปในขณะที่ส่งเงินให้กัน
อืม ยามบ่มีเราก็ต้องขายเข้าใจเปล่า
เอา <laughs> มันบ่
มันเดือดร้อนจริงๆ
บ่พาเจ้าอดตายดอกมิ้น
เดือดร้อนจริงๆ
ข่อยบ่พาเจ้าอด เจ้าเคยอดตายไปแต่เจ้ามาอยู่นำข่อย
มีใครอยากมาช่วยเหลือไหม
เอาเอาก็มีผู้ใดช่วยเหลืออันมินตาบ่ครับมาเอาไปช่วยเหลือต่อนี่ซั่นน่ะ
แม่นบ่
สิส่งต่อครับคันมินตาบ่อั่น
ส่งตู้โอ้ยบ่ต้องส่งดอกเจ้ายังบ่ได้บ่ได้แต่งเทื่อสิส่งข้อยเฮ็ดหยัง
เอา ก็ส่งไปเป็นแฟนบ่ต้องส่งไปเป็นเมียนะคันว่าข่อยบ่ได้เป็นผัวเพิ่นว่าผมบ่ได้เป็นผัวเด้ครับพี่น้องก็คือการที่อยู่นำกันนี่คืออยู่ซื่อๆนะครับยังยังบ่ได้เป็นผัวเป็นเมีย
อืม
แม่นบ่
แม่นมันก็ถูกต้องแล้วเดะบ่แม่นบ่พี่น้อง
เนี่ย
ข้อยก็อยากถามเดะเนาะถ้าสมมุติว่าบ่มีอันบ่มีการสู่ขอสู่แต่งคือจั่งซี้น่ะเขาจะเอิ้นว่าจั่งใดจั่งซี้นะ
อ่า ก็นอนนอนนอนมาอ่านอนสืบพันธุ์กันซื่อๆนะครับผมคือการนอนสืบพันธุ์กันนี่ยามมื้อแลงนี่สืบพันธุ์กันซุมื้อนี่
จะถาม จะถามแตงโมเดะมื้อนั้น
ก็เออก็ก็มีแต่ความคิดของหมู่เจ้าครอบข้อยก็ได้ยินครอบครัวหมู่เจ้านี่ล่ะ
อา แม่น ข้อย แม่นข้อยก็อยากถามว่าพี่น้องอั่นมันความคิดข้อนี้มันมันถูกบ่หรือว่าบ่ถูกจั่งซี้นะ
<laughs> ก็บ่มีข้อผูกมัดนะครับบ่มีข้อผูกมัดคือความความผูกพันคงจะไม่มีเพราะว่าเราบ่แม่นผัวเมียกันเรามาอยู่นำกันก็คือสืบพันธุ์กันซื่อๆนะครับ
อืม แม่น สืบพันธุ์เป็นแฟนกัน
สืบพันธุ์กันซื่อๆคือถ้าไปก็คงจะบ่มีอ่าบ่ บ่มีข้อผูกมัดเพราะว่าเราบ่แม่นผัวเมียกันบ่บ่บ่ได้เอิ้นว่าป๋านะครับ
แฟน แม่นแฟน
บ่ได้เอิ้นว่าแม่นบ่
แม่น
บ่ได้เอิ้นว่าป๋า
แม่น
เอ้าผลผู้ใดมองมาก็ติดต่อมาเด้อครับมินตา เปิดใจบ่นี่
บ่ได้เปิด
<laughs>
ต้องการไปหางานทำว่าซั้น
ต้องการไปหางานทำผู้ใดที่จะให้เงินมินตาใช้ได้ก็มานี่ครับติดต่อมาจ้ะนะผู้ใดให้เงินมินตาใช้ได้ก็ติดต่อมาเด้อ
ไม่ได้ต้องการคนที่ติดต่อ
เอาบ่ได้
จะหาด้วย ด้วยตัวเอง
เออหาโดยตัวเองกันผู้ใดว่าเป็นนายจ้างก็เปิดรับสมัครเลยครับ อ่าโพสต์คำว่ารับสมัครงานนะครับเดี๋ยวมินตาจะไปก็สามารถสืบพันธุ์ได้สืบพันธุ์ได้เพราะว่ามันมันบ่มีข้ออันอ่าบ่มีข้อไอ้ผูกพันนะครับ ก็คือผมบ่มีข้อผูกพันเลยครับแม่นบ่บ่มีข้อผูกพันเฮาสืบพันธุ์กันซื่อๆแล้วว่าเฮาบ่ได้เป็นผัวเมียกันเพราะว่าเฮาบ่ทันได้แต่ง
อันนี้เราก็บ่รู้อันนี้เราก็บ่รู้ว่าเราต้องถามพ่อถามแม่ก่อน
เออเอ้าข้อยถามซื่อๆในความสัมพันธ์ด้านจิตใจมีบ่นี่บ่ได้ทำตามกฎหมายบ่ได้ทำตามประเพณีที่ว่าไปไปนั่นคือเฮาอยู่นำกันปีกว่านี่บ่บ่มีความผูกพันเลยติ
มีแต่มันเป็นแฟน
ก็มีเป็นแฟนแต่ว่าก็คือไปก็คือไปไปได้สบายเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นหยังกัน
<chuckles>
ประมาณนั้นบ่
เจ้าก็ต้องถามเจ้าของเองที่เจ้าไปอยู่กับ อั่น ยายคนนั้นนะ
เอ้า
เว้าไปเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ยอันนั้นก็คือว่าเอิ้นว่าป๋าเด้
อืม
เอิ้นว่าป๋าก็คือเอิ้นว่าเป็นผัวเป็นเมีย
อืมได้สู่ขออิหยังพร้อมบ่
แต่ว่าส่วนอ่า บ่
อืม
เอ้าคันซั้นผู้เพิ่นแล่นนำกันได้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเพิ่นก็เป็นแฟนกันตั่วเพิ่นเพิ่นก็เป็นผัวเมียกันเบิดบ้านเบิดช่องอยู่นี่ผู้บ่ได้แต่งจักบาทก็มี
อืม
ก็ประมาณนั้นนะเออประเพณีคนละอย่างเนาะครับ
แม่น
ถ้าประเพ
ประเพณี พัฒนาไปเรื่อยเรื่อย
พัฒนาไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนอ่าสำหรับผมนี่ผมผมถือนะครับผมถือว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ทางนี้ก็คง
อืม อืม
<laughs> เอ่อฟังคำเว้าบ่ถือนะครับก็คือบ่ถือแม่นบ่
ทางด้านพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้อง
เออก็พัฒนาก็พัฒนาก็อ่าคือจั่งซี้ล่ะก็ถ้าเงินอึดใช้นะครับก็ผู้ใดมารับสมัคร
อืม
นะครับ
เอาสมัครเฮ็ดหยัง
รับสมัครได้ทุกอย่างนะครับผม
บ่ต้องสมัครดอก
เอาบ่
อืม
ก็เอาหามีเงินใช้หลายกว่าเก่าหั่นเดะ
โอ้ย ลูกก็ยังมีอยู่เนาะ
เออก็มีลูกกันล่ะก็เอ้าก็มีลูกก็ไปหาเงินแหมไปหาเงินเจ้าบ่ได้ไปเอาผัวคันไปเอาผัวก็คือเขาต้องไปขอไปแต่ง
จะเอาเฮ็ดหยัง อืม
อ่ะนะครับพี่น้องถ้าไปเอาผัวก็เขาต้องไปขอไปแต่งค่อยจะเอิ้นว่าผัวถ้าอ่าถ้ามาอยู่แบบผมเอิ้นว่าแฟนซื่อๆถามว่าโอ้ยป๋าผัวนี่ไปเอาผัวใหม่มันมันบ่บ่แม่นนะครับบ่บ่ได้ป๋าผัวก็คือแค่เป็นแฟนบ่ได้ป๋าเอิ้นว่าป๋าบ่ได้ประมาณนั้นเนาะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ <chuckles>
<laughs> โอเคครับผม
จัก จักมินตาโง่หรือว่ามินตาฉลาดก็บ่รู้มื้อนี้เนาะ
อ่ะก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับผมคอมเมนต์มาเบิ่งว่าเฮาเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
อืม <chuckles>
<laughs> โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้ล่ะสวัสดีครับ
เอาไว้ส่ำนี้ สบายดี